โอ้โห big win ไปดิ big win super mega win คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้ผมโกบอยไก่หอน วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นะครับ เรามาดูกันซิว่าเกมไดโนเสาร์เนี่ยมันยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจาวิทโปรแกรมเจาะสูตรอัจฉริยะเนี่ยก็อย่าลืมแอดมาที่ LINE U88 ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันดีกว่า วันนี้ผม bet ที่ 10 นะ วันนี้เราจะซื้อ free spin กันที่ 750 เรามาดูว่า free spin เนี่ยมันจะแบบดีหรือเปล่า มา อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วย มันจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยมาเสนอตลอดเลยนะครับ free spin 8 ที มา บวกมาอีก1ยาวๆไป คูณ2นะครับตอนนี้ เอ้ย ไม่ เคไม่มา มาอีก1บวกรัวๆก็ดีนะ ยาวๆไปเลย โอ้โห J Y มาแล้วครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ได้เท่าไหร่ 1,600 โอ้โห แล้วได้บวกมาอีก2ทีนะ ตอนนี้คูณ9แล้วเนี่ย อ๋อ มาคูณ6เหรอ อ๋อ มันนี่ไง ต่อ โอ้ มาอีก1มา เอ้า มาอีก1โห ยาวไปเลยนะตอนเนี้ย แต่ขอแตกหน่อยเหอะ มันไม่ค่อยแตกเนี่ย บวกอีก คือมันจะบวกอย่างเดียว เอามาดิ โอ้โห ขออีก มาสักที หนักๆ โอ้โห มีวายแล้วสบายเลย โอ้โห สุดยอด โอ้โห big win ไปดิ big win super mega win 9,000 เท่าไหร่อะเมื่อกี้ 9,570 โอ้โห แตก โอ้ มา ครั้งสุดท้าย ขอหนักๆ ก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห 780 รวมทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ free spin ได้ไป 12,675 โอ้โห ผมซื้อแค่ 750 อ่ะ โคตรคุ้ม แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจโปรแกรมช่วยเล่นจาวิทเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์แอด line u88 ได้เลย หรือคนที่อยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเนี่ย ก็คือผมจะปักหมุดไว้ที่ด้านล่างนะ กดลิงก์เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจโกบอยไก่หอนไว้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ